จากตอนแรกที่แอดคิดว่าไม่ควรจะรีเมคเพราะต้นฉบับเนี่ยมันดีมากอยู่แล้วนะครับ แต่พอได้เล่น demo ตัวนี้ปุ๊บ โอ้โห สุดยอดมากๆ วาร์ปไปวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาเลยได้ไหม <laughs> แต่อะไรที่มันทำให้แอดเปลี่ยนใจ วิดีโอนี้แอดจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ได้ลองเดโม Resident Evil 4 Remake ให้ได้ฟังกัน เริ่มกันกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนที่สุดก็คือบรรยากาศที่ Capcom เคยพูดว่าจะทำให้ทิศทางของ Resident Evil ฉบับ Remake ทั้งหลายกลับมาเป็น Survival Horror อีกครั้ง อันเนี้ยเขาไม่ได้พูดเล่นนะครับ เพราะใน demo นี้เนี่ยแอดก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะกลัวเกมนี้ ภาคที่ขึ้นชื่อว่าน่ากลัวน้อยที่สุด หรือบ้างก็บอกว่าไม่น่ากลัวเลยจนมันแทบจะไม่ใช่ Resident Evil แต่จาก gameplay ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยถ้าแอดดูลนๆหรือบางจังหวะหันกล้องไวไปไม่ใช่อะไรนะครับแอดกลัว <laughs> คือจริงๆจำได้อยู่ว่าครั้งแรกที่เล่นเกมภาคต้นฉบับเนี่ยแอดก็กลัวแหละ ตอนเจอชาวบ้านครั้งแรกเราไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ซอมบี้หรือเปล่า ก็ไม่ใช่อ่ะ ไม่ได้มีท่าทีจะมากัดเรา คนปกติเหรอ แต่พฤติกรรมมันราวกับโดนล้างสมองทั้งหมู่บ้านยังไงอย่างนั้นน่ะ แถมบางคนก็อึดเกินมนุษย์มนา ปืนพกยิงหัวเดินไล่เราแบบชิวๆ เล่นไปเรื่อยๆ ถึงจะรู้ว่าพวกเขาเนี่ยถูกฝังปรสิตอยู่ในตัว ที่ก็พร้อมจะโผล่มาฆ่าเรา หรือถ้าข้ามไปตอนเจอ Regenerator ครั้งแรก ยิงใส่เท่าไหร่มันก็ไม่ตาย แขนขาด ขาขาด ตัวก็ยังกระเดวกระเดวพุ่งมากัดเราได้อยู่ดี หรือบางจังหวะตัวเกมก็ใส่ jump scare ในช่วงที่เราเริ่มรู้สึกตัวเกมไม่ได้น่ากลัว ให้พอรู้สึกสะดุ้งเล็กๆ บรรยากาศเนี่ยดูจะเป็นองค์ประกอบส่วนน้อยที่สุดที่จะทำให้ผู้เล่นกลัว ที่ก็ถูกกลบให้มิดไปอีกด้วย gameplay ที่เปลี่ยนให้เป็นแอคชั่นที่เราต่อกรกับศัตรูได้แบบถึงพริกถึงขิง แม้พวกมันจะดูน่าเกรงขามขนาดไหนก็ตาม แต่พอมาเป็นเวอร์ชันรีเมคหรือให้พูดเจาะจงหน่อยก็ demo ตัวนี้เนี่ยบรรยากาศได้กลายมาเป็นองค์ประกอบหลักในการกล่อมความรู้สึกผู้เล่นถึงความกลัว สภาพทางเดินที่เต็มไปด้วยต้นไม้ตายซากโดยมีแสงเงาเล็ดลอดออกมา แต่ก็ไม่ครอบคลุมได้ตลอดเส้นทาง บ้านกับสิ่งปลูกสร้างที่ดูผุพัง แต่เมื่อได้ลองเปิดประตูเข้าไปข้างใน ความน่ากลัวเนี่ยยิ่งมีมากกว่าเดิม ทางเดินแคบๆแสงที่ลอดหน้าต่างเข้ามา มีไม่มากพอจะทำให้เราอุ่นใจ ข้างผนังที่แขวนซากสัตว์ที่ถูกประกอบออกมาเป็นรูปเป็นร่างของสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ยังไม่พอนะครับ ที่หน้าประตูบานหนึ่งเนี่ยได้ถูกสีแดงชาติที่ให้ความรู้สึกคล้ายเลือดมนุษย์ระบายปิดเอาไว้อีก และเมื่อเราลองเข้าไปในห้องที่เปิดได้เพียงห้องเดียวในตอนนี้ ชายลึกลับที่หลบอยู่หลังประตูก็โผล่มาโดยไม่ได้ทำอะไรเราเลยด้วยซ้ำ ออกมา jump scare ที่ไม่ต้องใช้เสียงชวนสะดุ้งบิ้วอารมณ์ เพราะตลอดเส้นทางก่อนหน้านี้เนี่ยมันสร้างแรงกดดันให้เรามากพออยู่แล้ว แต่แค่คลาดสายตากันนิดเดียว ไม่ทันไรเขาก็ถือขวานจะมาสับเรา Leon เนี่ยเลยตีลังกาเตะเข้าให้จนคอบิด กลายเป็นว่าศัตรูตัวแรกของเกมที่เราต้องได้ยิงมันกับมือในเกมภาคต้นฉบับ ดันมาตายใน cutscene แทน แต่เหตุการณ์ยังไม่จบเท่านั้นครับ เมื่อเราได้ลงไปในห้องใต้ถุนบ้านที่บรรยากาศเนี่ยยังคงทำงานได้ดี ไหนจะเสียง ambient ที่ให้ความรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังเราตลอดเวลา นาทีนี้มีแค่วงไฟจากไฟฉายของเราที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย แต่เราก็ต้องขนผวาอีกรอบกับฉากของศพเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องพาเราเข้าหมู่บ้านด้วยซ้ำที่ปากเนี่ยเต็มไปด้วยคราบเลือดและคอที่ถูกปาด เมื่อทุกอย่างดูไม่ชอบมาพากลเนี่ยเราเลยต้องรีบออกมาจากที่นี่ให้ไวที่สุด แต่ระหว่างที่กำลังหันตัวกลับ เราก็ได้เจอกับชาวบ้านที่มีอาการผิดปกติ มันยังไม่ตายครับ แถมยังแรงดีพุ่งเข้ามาหาเราด้วยสุดกำลัง ทั้งๆที่มันเนี่ยคอห้อยอยู่แบบนั้น แม้มันจะเป็นแค่ demo แต่ให้ตายเหอะ แอดโคตรรู้สึกขนลุกขนพองกับ sequence เปิดเกมสุดๆ ไม่คิดไม่ฝันว่า Resident Evil โฟร์ จะนำเสนอความน่ากลัวได้มากขนาดนี้ แต่แอดก็เชื่อว่าความกลัวเริ่มจะมีอะไรมาต่อกรได้ในไม่กี่อึดใจด้วย gameplay ของเวอร์ชันรีเมคนี้ จากที่ได้ลอง gameplay เวอร์ชันรีเมคนี้ต้องบอกเลยว่ามันยังคงมีการควบคุมที่ลื่นไหลเหมือนกับภาค สอง และ สาม รีเมคนะครับ ไม่ติดการควบคุมแบบ Tank Control หน่อยๆ เหมือนในเวอร์ชันต้นฉบับแล้ว คือถ้าใครจำกันได้เนี่ยใน Resident Evil โฟร์ ต้นฉบับ ถ้าเราตัดเรื่องมุมกล้องออกแล้วลองสังเกตการเดินจริงๆเนี่ยจะรู้ว่ามันยังคงเป็นการที่เราต้องหมุนหาองศาก่อน แล้วถึงค่อยเลือกเดินตรงไปข้างหน้าหรือถอยหลัง พอมาในเวอร์ชันรีเมคเนี่ยไม่มีแล้วเรากดเดินไปที่ทางไหนมันก็ไปทางนั้นแบบจริงๆ ส่วนการต่อสู้แก่นหลักแก่นเดิมที่ทำให้ Resident Evil โฟร์ ภาคต้นฉบับกลายเป็นปรากฏการณ์ก็ยังคงไว้เหมือนเดิมทุกประการ การยิงเข้าจุดตายของศัตรูจะเปิดโอกาสให้เราเข้าไปใช้ท่าระยะประชิด ที่ก็ยังคงเป็นเฟรมอมตะเหมือนเดิม แต่มีการปรับ movement ให้ดูลื่นไหลขึ้น แต่ที่น่าสนใจและมีประโยชน์มากขึ้นมากๆ ดูจะเป็นมีดพกของ Leon ที่คราวนี้ทำได้มากกว่าการเอาไปเชือดศัตรูหรือแค่พังกล่องแต่เรายังสามารถใช้ในการหยุดศัตรูที่เข้ามาจับเราแบบเดียวกันกับใน Resident Evil ทู Remake ใช้ในการ takedown ดอกสุดท้ายกับศัตรูที่ลงไปนอนอยู่กับพื้น ในภาคนี้เนี่ยเราสามารถกดย่อตัวที่นอกจากจะใช้ในการหลบสิ่งกีดขวาง ยังสามารถใช้สังหารศัตรูจากข้างหลังด้วยมีดได้ แต่ที่ว้าวซ่าที่สุดเลยเนี่ยคือการใช้ parry การโจมตีด้วยอาวุธครับ หากเรากดในจังหวะที่ถูกต้องเนี่ยเราจะสามารถปัดป้องการโจมตีครั้งนั้นได้ และหากกดในจังหวะที่ perfect จะเป็นการเปิดช่องให้เราใช้ท่า melee ได้อีก ถ้าหูตาไวเนี่ยเราแทบจะ parry อย่างกับเกมเซกิโร่ได้เลยล่ะครับ ยังดีที่ตัวเกมยังมีระบบมาหักล้างไม่ให้มีดเนี่ยอิมบาไปมากกว่านี้ เช่นเดียวกันกับในภาค สอง Remake มีดของเราเนี่ยจะมีค่าความทนทาน ถ้าใช้มากไปก็เสียได้ และจะเสียง่ายขึ้นหากนำไปใช้ในการป้องกันตัว ทั้งหยุดศัตรูที่จับหรือว่าการ parry ทำให้บางครั้งเราต้องเลือกว่าจะใช้มีดในการหลุดจากการถูกศัตรูจับ หรือจะกด break free เพื่อประหยัดความทนทานของมีด แถมการเปลี่ยนอาวุธของเราเนี่ยไม่ต้องคอยกดเข้าหน้าเมนูกระเป๋าอีกแล้ว เรากดปุ่ม shortcut ได้เลย ยิ่งทำให้จังหวะการต่อสู้เนี่ยไม่มีสะดุด คือ Leon คล่องตัวขึ้นและเก่งกว่าภาคต้นฉบับมากๆครับ แม้เวอร์ชั่นนี้จำนวนศัตรูจะเยอะขึ้น แต่ความสามารถใหม่ของเราก็สมดุลแล้วกับปริมาณขนาดนี้ ที่มันก็ยังส่งผลให้จังหวะการต่อสู้เร้าใจ ลื่นไหล แถมยังเรียกไหวพริบของผู้เล่นมากขึ้นไปอีกสมแล้วที่ตามเนื้อเรื่องเนี่ยกว่าจะมาถึงภาคนี้ Leon ฝึกฝนการต่อสู้อย่างหนักมากๆ ขนาดตอน reload เนี่ยยังใส่แบบ tactical เลย เทวัวตายควายล้ม ไม่รู้ว่าในเกมต้นฉบับเนี่ยเราจะได้เจอเท่ากับ demo ไหมนะครับ แต่แอดก็ภาวนาให้ใช่ทีเถอะ เพราะมันยกระดับกว่าภาคต้นฉบับเป็นเท่าตัวเลยครับ บอกเลยว่ากว่าจะมาทำวิดีโอตัวนี้ได้เนี่ยแอดไม่สามารถดึงสติตัวเองให้หยุดเล่นฉากหมู่บ้านได้เลย และนอกจากสมุนไพรที่เราผสมได้ในภาคนี้เราก็ยังสามารถ craft กระสุนที่เป็นระบบรากฐานของความเป็น Resident Evil แต่ใน demo นี้เนี่ยแอดยังหาวัตถุดิบ craft กระสุนไม่ได้ครบเลยนะครับ รู้แค่ว่ามันทำได้ คงต้องรอดูตัวเต็มอีกทีว่าการมีอยู่ของระบบนี้จะส่งผลอะไรกับ gameplay มากน้อยแค่ไหนส่วนใน part การเล่าเรื่องที่แม้จะไม่ได้เห็นอะไรมากมายนักใน demo นี้ แต่เราก็พอจะได้เห็นว่าการดำเนินเหตุการณ์ มันมีความสมเหตุสมผล ไม่ดูเฉมไม่ดูจักจี้อีกแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการทำลายตราบาปเดิมที่ผู้สร้างเนี่ยจำใจต้องทำเนื้อเรื่องหลวมๆแบบนั้น เพราะพวกเขามีเวลาคิดแค่สามอาทิตย์เท่านั้น ไม่แปลกใจเลยที่จะออกมาดูการ์ตูนดูตลกตลกอยู่ดีๆแซดเลอร์นึกจะโผล่เอาหนวดสวัสดมาแทงลูอิสก็มาอย่างกับ warp ได้ และไอ Leon เนี่ยนะจะขี้เก๊กไปไหนวะ เจอเอดาแต่ละทีนี่ก็ห้ามใจไม่ม่อไม่ได้เลย และ Leon ในเวอร์ชันรีเมคนี้พูดสเปนได้ด้วยนะครับ ดูเข้ากับเนื้อเรื่องที่ต้องไปสืบค้นไปหาตัวลูกสาวประธานาธิบดีครั้นจะพูดไม่ได้เลยเนี่ยมันก็ดูไม่ทำการบ้านปะ
Busco a un policía. Vino aquí?
แต่พอมาเป็นเวอร์ชันรีเมคใน demo นี้เราจะได้เห็น character ของ Leon ที่ดูจริงจัง มีความอมทุกข์ เก็บกดจากเหตุการณ์ในอดีตที่ยังคงตามหลอกหลอนเขามาจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งการติดต่อกับฮันนิแกนผู้ช่วยสาวจากหน้าคอมของ Leon เนี่ย ก็ไม่ได้เข้า cutscene คุยกันแบบ Metal Gear Solid อีกแล้วนะครับ ทั้งคู่เนี่ยจะติดต่อกันผ่านวิทยุสื่อสาร โดยมี cutscene คอยนำเสนอฉากการคุยต่างที่แทน อีกจุดหนึ่งที่แอดชอบมากๆเนี่ยคือในฉากหมู่บ้านหลังจากที่เราพยายามบู๊ล้างผลาญเออเออหมายถึงหาทางเอาตัวรอดอยู่นะครับ ไม่ว่าตอนนั้นพวกมันจ้องจะฟันเราขนาดไหน แต่เมื่อระฆังปริศนาแบบในเกมภาคต้นฉบับดังขึ้น ตัวเกมจะยังไม่ตัดเข้า cutscene ในทันที แต่เราเนี่ยจะได้เห็นชาวบ้านตอบรับเสียงระฆังด้วยการเหม่อลอย แม้เราจะยิงใส่พวกมัน พวกมันก็ไม่ตอบโต้กลับ ตอนเล่นฉากนี้ใน demo ครั้งแรกเนี่ยโคตรตกใจ นึกว่าเกมติด bug ครับ แต่ไม่ใช่ มันเป็นวิธีการนำเสนออารมณ์ปริศนาที่ชวนขนลุกมากๆ กับอีกฉากหนึ่งเราจะได้เห็นพิษสงของลาสพารากาสในตอนเช้า จากที่ต้นฉบับเนี่ยมันจะโผล่มาแค่ตอนกลางคืนเท่านั้น ตัวเกมเต็มอาจจะมีศัตรูที่ไม่ได้ตายสนิทลุกขึ้นมาสู้ต่อที่เป็นผลมาจากปรสิตข้างในตัวบังคับร่างกายที่จะเกิดขึ้นแบบสุ่ม สภาพของมันเนี่ยแบบเดียวกันกับชาวบ้านตัวแรกที่เราได้เจอในตอนต้น demo เลยครับ คอเนี่ยบิดออกจากบ่า แต่ยังเดินห้อยทั้งอย่างนั้น พุ่งมาหาเราได้อยู่เฮ้ยสยอง เป็นการบอกแบบนัยๆว่าไอ้ปรสิตที่อยู่ในตัวของชาวบ้านเนี่ยมันมีอำนาจในการควบคุมขนาดไหน ขับส่งให้เรารู้สึกถึงความน่ากลัวและเป็นภัยของปรสิตในภาคนี้ได้ดีกว่าต้นฉบับมากๆ คราวนี้มาถึงเรื่องของประสิทธิภาพกันบ้าง อาร์ อี Engine จัดว่าเป็นเครื่องมือพัฒนาเกมที่แอดยกให้เป็นอันดับต้นๆของวงการในแง่การ Optimize เลยครับแอดลอง demo นี้บน พี ซี ซึ่งในหน้าตัวเลือกการตั้งค่ากราฟิกเนี่ยก็ละเอียดยิบมากๆเช่นเคย แถมยังมีภาพ preview ให้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงกับจำนวนการกินการ์ดจอว่าพอปรับแล้วมันกินสเปคมากขึ้นหรือว่าน้อยลง ส่วนในแง่ประสิทธิภาพ สเปคโน้ตบุ๊กที่แอดใช้เนี่ยเป็น Intel Core ไอ เซเว่น Gen สิบสอง RAM สิบหก กิก และการ์ดจอค่ายเขียว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti แอดเลยปรับแบบคละกันนะครับ ต่ำบ้าง สูงสุดบ้าง กลางๆบ้าง หรือปิดฟังก์ชันไปบ้างผลที่ได้เนี่ยคือเฟรมวิ่งเกิน หกสิบ เอฟ พี เอส เล่นได้ลื่นๆ มีจังหวะเฟรมตกจุดเดียวคือในหมู่บ้าน แต่ก็ไม่ได้ตกไปต่ำกว่า สามสิบ เฟรมนะครับ จากที่ได้ลอง demo เนี่ยต้องบอกเลยว่าแอดเข้าขั้นประทับใจกับสิ่งที่ได้ทดลองเล่นมากๆ มันมีความแบ่ง balance ของความน่ากลัวและแอคชั่นที่ส่งไปถึงกันได้ดีครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูกันแหละว่าตัวเต็มจะเป็นเช่นไร เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเห็นรีวิวจากทางเราก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือจะไม่คอมเมนต์ก็ได้นะ เพราะยังไงแอดก็เป็นติ่งซีรีส์และรีวิวอยู่ดี <laughs>